ไปไหนเนี่ย รถคันนี้มีชื่อครับ ชื่อท่าน โอ้โหโคแบตหลวงเอาเกียร์ปล่อยยิงบ้าไปแล้ว นี่เป็นไง ได้เฟสด้วย คนขับมันแรงจัด ว้าว <laughs> ยุบมันว่ะ เนี่ยครับผมมาถึงแล้วครับ โอ้โหเป็นไง เนี่ยส่งโคตรได้ จับจัด จากเซเว่นเนี่ยครับ สวัสดีครับ วันนี้วัยรุ่น SBK พัทนะครับ ได้ทำการดามแข็ง EF แล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าครับว่าดามยังไงกันบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเลยครับ ต้องขอบคุณพี่เสื้อเขียวคนนี้ฮะ คุณฟังรามิตา ผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ EF แล้วนะครับ อีกนิดนึงก็คือจะเป็นเจ้าของแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ติดต่อได้นะครับ สมัยขายรถครับ เทพเจ้า EF ของคลิปเรานั่นเองนะครับคลิปดามรถก็คือ นี่เราเพิ่มตรงนี้ขึ้นไป แล้วก็เราเพิ่มตรงนี้ คือดามตรงนี้แล้วก็ดามประตู ใช่ป่ะ
เป็นชิ้นเดียวกันเลย ข้างในก็ตัดแผ่นเหล็กมาแปะกับประตูตรงนี้
เป็นชิ้นเดียว แล้วก็ดามข้างล่างด้วย
แล้วพอแผ่นเหล็กมันเชื่อมติดแล้วใช่ไหมก็เชื่อมไอ้เนี่ยดำ ซ้ายขวา
อ๋อแต่แล้วข้างล่างอ่ะพี่ไม่มีใช่
ข้างล่างมีกูทำใส่รถกูไปแล้ว
อ๋อ จริง
แล้วก็มีใต้ท้องไง
มีใต้ท้องจริงๆมีข้างล่างด้วยแต่ว่านั่นแหละแค่นี้ผมว่ามันก็แข็งแล้วเพราะมันดามตัวถังข้างล่างด้วยนะครับเดี๋ยว เราให้ดูโดยรวมก่อน ประมาณนี้เดี๋ยวดูใต้ท้องนะว่าเป็นไง นี่วิธีเทสตัวถังแข็งไม่แข็งลองดูนะ แทบจะไม่ขยับแล้ว อ่ะอีกข้างนึงเห็นป่ะดามสองข้างเลยนี่ไปเหล็กกองยาวเลย
ไม่ยากเข้าใจ
ป๊าดเป็นนี่
รถมันรับน้ำหนักยังไง
ตอนนี้ประตูเปิดไม่ได้นะ เพราะว่าดามติดหมดแล้ว อยากให้ดูอย่างนี้ ข้างหลังเนี่ย เราไม่ได้ทำอะไรนะแต่เราว่าเราดามข้างหน้า ข้างหลังเนี่ยมันยังเป็นทรงเดิมเห็นไหม เราดามแค่ข้างหน้าอย่างเดียวเดี๋ยววันนี้เราจะขับไป นัดพบ56นะครับ ก็ไปท่านี้นะแต่จริงๆผมชอบอันนี้มากเลย เนี่ยดูดิ รถไปทั้งคันแล้วนะ ก็ เดี๋ยวเก็บงานนิดหน่อย เดี๋ยวเก็บตรงนี้เมื่อกี้โดนไปแล้ว ประเดิมไปแล้ว เก็บตรงนี้นิดนึงเก็บตรงนี้นิดนึง แล้วก็ตีแผ่นเหล็กปิดปึ๊บ จบ ปิดงาน สำหรับทรงนี้นะครับ คุณท่านนั่นเองครับ ก็ปิดงานคุณท่านได้เลยนะฮะรถคันนี้มีชื่อครับชื่อท่าน ชื่อท่านนะ เฮ้ยอะไรเอาเกียร์ปล่อยอะไรยิง
พวกแบบไม่หลวงมาเดี๋ยวเอาเก็บปล่อยยิง
โอ้โหโคแบตหลวงเอาเกียร์ปล่อยยิงบ้าไปแล้ว นี่เป็นไงได้เฟสด้วย คนขับมันแรงจัด test แล้วนะฮะความร้อนผ่านไม่มีอะไรครับวิ่ง160สบายๆกับเครื่อง P08 Pink Color
ขับแล้วกูเขินอะไม่กล้ามองหน้าใครข้างๆเลยอะ
ทำไมอ่ะ
กลัวหันไปแล้วเขาสบตามองกันพอดี
เฮียสบตาปิ๊งปิ๊งปิ๊งเลยฮะ
เออเสียวมากเลย
เปิดฝากระโปรงยิ่งเขินกว่าเดิมอีก
น่ารัก
ตาง่ายกูทำไมวะ
ไฟติดข้างเดียวเฮีย อ๋อ
ถ้าเด็กขาด
อ๋อ ถึงงานมันไม่บิดแล้วเนี่ย โหเฮียรถแม่งโคตรแข็งเลย
แข็งไหม
แข็งแข็ง ไปครับ เนื่องจากเราไม่สามารถที่จะเปิด ได้แล้วอ่ะ ไปเลยลูกพี่ เชี่ยแม่งชิวอ่ะ
กลางคืนอะดี กลางวันนะไม่ work เลย
<laughs> เฮียรถแม่งแข็งขึ้นเหมือนกันนะ
แข็งเยอะ
ใช่ปะ เขาเรียกว่าอะไรค่า stiffness มันเยอะขึ้นแหละครับ
มีคำนวณสเต็งเลยนะ
เฮ้ย เราโดนสเต็กด้วยโคตรเอาอ่ะ พี่แก๊ปมองพี่แก๊ปมองพี่เขาก็มอง มองกันหมดเลยว่ะ ว้าวว้าวพ่อหนุ่ม โอ้ รถซิ่งกันจัดรถซิ่งกันจัดกันนะไหมให้ขับ
ลำโพงมาว่ะ เปิดไปแล้วนะครับเปิดไปแล้วนะครับ
เฮ้ยไฟเลี้ยวซะด้วย
มันมีคนคอมเมนต์เว้ย
ว่า
ว่าแบบขับรถไม่ถูกกดไม่เปิดไฟเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคเปิดไฟเลี้ยวนะครับ
กูทำไปทุกอย่างเลยครับ
โอ้โหไมอามี่บอยเฮี้ยๆไม่สบายนะเนี่ยดูคนหลังนั่งเลย เฮ้ยบางแสนดิอย่างเงี้ย <laughs> ใส่หน้านี่คือลายเอาอยู่แล้วทรงเนี้ย เออ
เห็นนักเรียนเล่าก่อนนะ
หลานขวัญวัยเด็กเวอร์ โคตรมัน โอ้โหโอ้โหโอ้ย เบรกซิ่งไปหน่อยครับตัวนี้
แข็งเลยอ่ะ
ว้าว <laughs> วิวเป็นหมันว่ะ
เออถ้านั่งสบายสบายน่าจะแบบ เออ EF มันเหมาะเว้ยเพราะว่า มันแบนเรียบไปเลยอ่ะมันเข้าใจมัน
มันมีคนบอกเราว่าพี่พวกเราเนี่ยจะทำให้ EF ราคาขึ้น
สาธุ
<laughs> สาธุ
ให้มันขึ้นเถอะ
ขับสบายสบายสบายครับ P08 มันนี่ P08 นี่คือ D15 ฮะ
45
B15 B เทคใหญ่
ไม่ต้องแคมเดียวต้องมีแต่ใหญ่เล็ก
อ๋อ เข้าใจ
ก็ต้องดูรหัสฝาเอา
ต้องดูรหัสฝาเอา
อันนี้มัน08ก็คือ แรงสุดแล้วอ่ะแคมเดียว
แรงที่สุดแล้วในแคมเดียว
มันเดิมๆนะ
ในเดิมๆในเดิมๆเดี๋ยวกำลังไปนัดพบ56นะครับ มันมาก
ไป56วิ่งดีอยู่นะ
<laughs> ต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ซะหน่อยนะ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ซะหน่อยนะลูกพี่
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกปล่อยไปอย่างเงี้ย
เฮ้ย ใจลายเกิน
มันต้องเติมหน่อยมีคนมายังวะ
ปึ๊บปึ๊บ
น้ำมันเครื่องยังไม่เปลี่ยนเลยยังเติมมาเลยเมื่อกี้ แต่หายไปนิดเดียวเองเนาะ
<laughs> นิดเดียว มากันหรือยัง
มาแล้ว
ถึงแล้วนะครับปั๊มนัดพบ56ครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปครับ เฮียน้องเลมองว่ะพี่ ไปครับ เดี๋ยวไปดู reaction กันดีกว่า ว่าแต่ละคนเห็นแล้วเป็นไงบ้าง
มามีคัลเลอร์ โอ้น้อยว่ะ ไม่มีอะไรมาเลยวะ นี่จะเป็นไฟ
ต้องตรงไปก่อนว่าตรงไปดู survey
ตอนนี้ต่อตรงนี้ ต่อตรงนี้ ดีมากดีมาก อะไรยาวๆนะ บอกแล้วมาเร็วมันเสียว เฮ้ย เจ๊
<laughs> โอ้โหอีกนิดนึง drift แล้ว อีกนิดนึง drift แล้ว
เฮ้ยลูกพี่ พี่โก้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยมาทำอะไรนี่มาทำอะไร
ถึงงานแล้วค่ะ ไอ้ เดี๋ยวพังมันต้องกดลงพี่มันต้องกดลง นี่กดลง
กลางวันนี้ก็ได้จริงๆอ่ะ
เดี๋ยวมันเป็นร้อย
สีอะนะ
เดี๋ยวถ้าสมมติมันเป็นรอยเยอะกูจะให้มึงซื้อไอ้โปรไอ้สัตว์
ซื้ออะไร
ซื้อรถทั้งคัน
อันเนี้ยไว้ให้มึงไอ้มิ้นเลยเนี่ย รถน้ำสังเนี่ยไอ้เหี้ย รถน้ำสังเงี้ย
เนี่ยครับผมมาถึงแล้วครับ โอ้โหเป็นไง เนี่ยส่งโคตรได้จับจัด แบบเซเว่นเนี่ยครับ จะย้ายที่จอดมาจอดหน้านะ
ทำไมอ่ะ
ตัวหล่นเนี่ยตลกอุปกรณ์นี่หว่า
หล่นนี่หน้าซิดเลย
ตัวนี้กี่หมื่น
ตัวไหน
ตัวในกล้องเนี่ย
เล่น10,000 กว่าบาท อ๋อเล่น28,000กล้อง ซื้อมือสองมา36,000
50,000 กว่า
เชื่อกูดิ โทรศัพท์แม่งดีที่สุด
เขาพูดเป็นนายคนนะ
แซวกูมากๆเลยกูไม่โพสเลยเพจอะ
สมหน้าสมหน้าสมหน้า เสร็จแล้วรถฉัน คอนเทนต์ของใจ โอ้เป็นรอยเละเทะหมดเลยโอ้โห ต้องเช็ดซะหน่อย
มันเลยฟ้องไงมันขึ้นแบบไม่ฟ้องเลยเหรอ
อะไรนะลิ้มอะไรนะลิ้ม
ฝากด้วยนะกลับแล้วนะ
ติดแล้ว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 
ไม่ติดอยู่แล้วมันไม่ตามไม่ติดเฉย
คอนเทนต์นะคอนเทนต์คอนเทนต์ จับปุ๊บนี่เรียบร้อยเลยสตาร์ทไม่ติดเลย
คอได้ป่ะพี่
ไม่แบบนี้
คอได้ป่ะ
หามีอะไรเคาะป่ะมึงอ่ะหารถอ่ะ
มีแป๊บอยู่มั้ง
แป๊บช้าแป๊บเร็ว ฮะแป๊บช้าแป๊บเร็ว
ท้าทายอำนาจเราดิ ท้าทายอำนาจแม่ย่านาง
ท้าทายอำนาจเนี่ย
ท้าทายอำนาจรถคอนเทนต์อย่างนี้
โคตรมัน ตอนนี้รถพ่อดามแล้วแบบ อย่างกับรถสแตนอะ ตัวถังมันไม่บิดแล้วแม่งแข็งเลย อารมณ์เหมือนเอารถสนาม มา วิ่ง ใช้งานปกติแม่งแข็งจัดเลยตอนนี้ ก็ได้ feel อีก feel ไง มันดิบๆ ลดปัญหาตัวถังไปนะครับผม